สบายดีหลวงพระบางเคสนี้นะคะ คนไข้บินไกลจากประเทศลาว ยื่น reference จมูกส่งคุณปอยตรีชฎาค่ะ อยากได้สันจมูกที่ดูโด่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ ปลายจมูกที่ดูมีความโด่งพุ่งแต่ยังคงมีความละมุนค่ะ คนไข้บอกว่าหลังทำเสร็จขอให้หนูเหมือนผู้หญิง และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังทำทันทีจะเหมือนผู้หญิงแค่ไหนไปดูกัน ความลับของทรงจมูกปอยตรีชฎาที่มีความเหมือนผู้หญิงนั่นก็คือจมูกต้องพอดีและเป็นธรรมชาติ ช่วงสันจมูกจะต้องไม่โด่งเกินไป แล้วปลายจมูกก็จะต้องไม่พุ่งแหลมจนเกินไปค่ะ ความสวยแบบเป็นธรรมชาติสวยแบบผู้หญิงก็คือสันจมูกจะต้องมีความ slope แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยมีหยดน้ำเล็กน้อยเพื่อทำให้หน้าเนี่ยดูหวานขึ้นค่ะ เคสนี้เป็นเทคนิค open ปรับโครงสร้าง Luna Graft นะคะ Luna Graft เนี่ยก็คือ graft กระดูกอ่อนหลังหูที่หมอนำมาตกแต่งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แล้วย้ายมาปลูกถ่ายบริเวณปลายจมูกค่ะ ที่สำคัญเรามีการเติมตัว Dermal Fat Graft บริเวณช่วงปลายทำให้ปลายเนี่ยดูมีความกลมมีความน่ารักน่าเด็กค่ะ ถ้าใครชอบจมูกทรงประมาณนี้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ หรืออยากให้หมอทำคลิปวิเคราะห์ทรงจมูกดารา หรือทรงจมูกใครนะคะ ก็สามารถคอม